กลับมาอยู่กันต่อในช่วง Seoul Inside ครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ลูกแก้วรออัปเดตข่าวบันเทิงเกาหลีอยู่แล้วครับ
ข่าวแรกของ Seoul Inside วันนี้นะคะอย่างที่ได้บอกไปก่อนเบรกค่ะกับเรื่องราวของโจมี่นั่นเองในกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าทรยศประเทศจีนบ้านเกิดของตัวเองไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาทีเดียวนะคะเมื่อนักร้องหนุ่มอย่างโจมี่แห่งวงซูเปอร์จูเนียร์เอ็มถูกแอนตี้อย่างหนักจากแฟนคลับชาวจีนค่ะซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติของเขาเองนะคะจากความเข้าใจผิดหลังจากที่เขาได้ไปออกรายการ Abnormal Summit นะคะของเกาหลีและได้เล่าเรื่องราวที่ว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยเคยถูกปล้นหลังจากที่ถูกคนร้ายพ่นสารบางอย่างคล้ายๆสเปรย์ค่ะ ซึ่งโจมี่ก็ได้เตือนภัยว่าประเทศจีนแม้ว่าจะไม่อันตรายแต่ก็อยากให้ทุกคนระวังตัวไว้เช่นกันซึ่งจากคำพูดของเขาทำให้มีชาวเน็ตแดนมังกรจำนวนมากไม่พอใจนะคะและวิพากษ์วิจารณ์ว่าโจมี่นำเรื่องราวไม่ดีในประเทศจีนไปเล่าให้ประเทศอื่นฟังทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศจีนเสียหายและบางคนก็หาว่าเขาทรยศต่อประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเลยทีเดียวค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะทำให้โจมี่ได้ออกมาแถลงการผ่านเว่ยปัวส่วนตัวของเขาเพื่ออธิบายและชี้แจงความเข้าใจผิดทั้งหมดค่ะ ซึ่งเขาได้ชี้แจงว่าเขารู้สึกเสียใจและก็เจ็บปวดมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่โดนเรียกว่าเป็นคนไม่รักชาตินะคะทั้งๆที่ในฐานะที่เขาเป็นชาวจีนที่ได้ออกผลงานในประเทศเกาหลีเขารู้สึกภูมิใจมากๆที่เป็นคนจีนและเกิดความเข้าใจผิดนั้นทำให้ยากที่จะเรียกความเชื่อใจจากประชาชนกลับมาได้แต่เขาก็จะพยายามซึ่งโจมี่ได้เขียนชี้แจงเป็นข้อๆดังนี้เลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะรายการ Abnormal Summit เป็นรายการที่เชิญชวนชาวต่างชาติในเกาหลีมาร่วมรายการค่ะซึ่งหัวข้อในวันนั้นก็คือ Public Order หรือความสงบเรียบร้อยของประชาชนซึ่งจะมีการเล่าเรื่องราวในอดีตและปัจจุบันต่อผู้มาร่วมรายการเกี่ยวกับประเทศของตน ข้อสองเรื่องที่ผมเล่าในรายการนั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ข้อสามผมบอกในรายการว่าแม่ของผมเคยเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพระหว่างที่เธอกำลังเดินทางไปสนามบินซึ่งไม่ใช่เกิดเหตุที่สนามบินตามที่เข้าใจผิดกัน ข้อสี่ในช่วงที่เหตุการณ์เกิดขึ้นคุณแม่ของผมได้หมดสติไปซึ่งสิ่งที่ผมพูดในรายการนั้นเป็นสิ่งที่ได้ยินมาจากคุณแม่ของผมผมใช้คำภาษาเกาหลีว่าสเปรย์และไม่ได้ใช้คำว่า hypnotic drug หรือยานอนหลับแต่อย่างใด ตอนที่คุณแม่ของผมหมดสตินั้นเธอถูกปล้นไปหมดทั้งเงินสดบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตบัตรประชาชนและทุกๆอย่างที่อยู่ในกระเป๋า ภายในหนึ่งชั่วโมงหลังเกิดเหตุมีเงินถูกถอนจากบัญชีธนาคารสามแห่งของคุณแม่ถึง ห้าหมื่น หยวนหรือประมาณสิบล้านวอนหรือเก้าร้อยห้าสิบดอลลาร์ ข้อห้าผมไม่ได้พูดว่าประเทศจีนเป็นประเทศอันตรายแต่คำพูดดังกล่าวถูกตีความไปผิดๆความจริงแล้วผมพูดอย่างชัดเจนว่าประเทศจีนไม่ใช่ประเทศอันตรายและผมก็รักประเทศจีน ข้อหกก่อนจะจบรายการผมได้แสดงความเห็นในรายการว่าไม่ว่าจะไปประเทศไหนแม้ว่าประเทศนั้นจะดูเป็นประเทศที่ปลอดภัยแต่ทุกคนก็ควรจะระวังตัวเอาไว้ด้วย ข้อ เจ็ด ทุกสิ่งที่ผมพูดไปในรายการนั้นเป็นความจริง ซึ่งคุณแม่ของผมได้ประสบเหตุนี้ด้วยตัวเอง มีหลายคนกล่าวหาว่าผมโกหก วันนั้นเป็นวันที่ผมเข้ามหาวิทยาลัยวันแรก แม่ของผมได้ประสบเหตุการณ์ดังกล่าว บัตรประชาชนของคุณแม่ก็ถูกขโมยพร้อมกับของทุกอย่าง หลังจากที่ไปแจ้งตำรวจแล้ว คุณแม่ก็มีเงินจากเพื่อนที่ให้ยืมเพียงแค่ติดตัวพอกลับบ้านเท่านั้น โชคดีที่คุณแม่ไม่ได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้ และผมยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องโกหกด้วย เพราะว่าผมไม่เก่งภาษาเกาหลีนัก เลยอธิบายรายละเอียดได้ไม่มากพอ ผมไม่เคยตั้งใจที่จะทำลายภาพลักษณ์ของประเทศจีน และผมรู้สึกเสียใจอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ต มันเป็นสิ่งที่ตีความผิดๆ ถ้าคุณได้ดูรายการคุณจะรู้ว่าผมภูมิใจแค่ไหนที่ได้ออกรายการเกาหลีในฐานะชาวจีน อย่างไรก็ตามผมขอโทษคุณอีกครั้งจากใจจริงค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มโจมี่ด้วยแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ